นี่นะคะมีพัสดุมาส่ง เราก่อนอื่นเราก็ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เขาบอกให้ฉีด ป้องกันโควิดนะคะ ช่วงนี้มันระบาดนี่นะคะ กุนเชียงนะคะ1แพ็ค สวยงามมากสีน่ากินด้วย ตามด้วยหมูฝอย1กล่องนะคะ แล้วก็อันนี้ หมูยอ1แพ็ค <laughs> พอดีสั่งมาจากกกอกนะคะ เป็นหมูยอน้องนิวนะคะ ราคาโปรโมชั่น3ชิ้นนะคะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณกิคุณนิว ขอบคุณมากค่ะ ส่งตรงจากกกอก สั่งวันที่3ถึงวันที่6เร็วมากค่ะ เดี๋ยวแอบชิมหน่อยนะคะ นี่นะคะ
รสชาติโอเคเลย สุดยอด
นี่นะคะมีพัสดุมาส่ง เราก่อนอื่นเราก็ต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เขาบอกให้ฉีด ป้องกันโควิดนะคะ ช่วงนี้มันระบาด มาค่ะ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ ก็จะเป็นของที่เราสั่งไว้นี่นะคะ รู้แล้วว่าเป็นอะไร คือเมื่อวันที่3นะคะ เขามีไลฟ์สดขายของ ก็เลยไลน์ สั่งของไปนะคะ ก็จะเป็น ของที่ส่งมาจากกกอกนะคะ นี่นะคะ อันแรกเนี่ยก็คือหมูฝอย1กล่องนะคะ หมูฝอยเนี่ยเป็นของที่เราชอบกินอยู่แล้ว ซื้อแถวนี้ก็แพง ก็เลยเห็นเขาขายก็เลยสั่งมา แล้วก็ตามด้วยกุนเชียง1แพ็คนะคะ แล้วก็อันนี้เขาบอกมันเป็นหมูยอค่ะ หมูยอน้องนิวนะคะ ก็จะมีหมูยอ มีลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อขายนะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลย ที่เห็นดำๆเนี่ยน่าจะเป็นพริกไทยป่นที่เขาผสมไปในหมูยอนะคะ มาค่ะ เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ หมูฝอย สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นของชอบ ขอลองชิมหน่อยนะคะ หมูฝอยอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติโอเคเลย สุดยอด
ไอทีตกหล่นอะไรไม่รู้ มีบัตรเก่าไหมคะที่เข้ามา
ก็
บัตรอันนี้บัตรลูกค้าป่ะคะ
ใช่
อันนี้บัตรลูกค้าใช่ไหม
แต่ว่าบัตรเก่าน่าจะให้น้องเขาไปแล้ว
คืนมาแล้วใช่ไหมโอเคนี่ค่ะ
จ้ะขอบคุณ
เขียนเบอร์ให้แล้วนะคะเวลาจ่ายบอกรีบสีได้เลยใครเห็นก็จะรู้ว่าบัตรนี้
จ้ะ <laughs>
อันนี้ขอฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ป้องกันโควิดไว้ก่อน อันนี้เป็นใบจอดรถนะคะ บัตรจอดรถก็คือตอนเข้ามาเมื่อเช้า 2-3 วันละ แตะแล้วไม้มันไม่ยกขึ้นก็เลยเข้าไม่ได้ อันนี้ก็เลยไปขอให้เขาทำเรื่องใหม่ ได้มาแล้ว
ยาคูไปยัง เอา3 ขวด 3 ขวดนะ จ้ะ
อันนี้นะคะเป็นแพรตูดชาร์จ
มีคนอยู่หน่อย
iPhone 7 Plus นะคะ
เมื่อเช้าได้เปลี่ยน ตูดชาร์จ
เมื่อเช้าได้ซ่อมไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งเครื่อง
iPhone 7 Plus
<laughs> แพรตูดชาร์จ
เป็นแพรตูดชาร์จ
ก็ชาร์จไม่เข้า
ได้ไปแล้ว1 เงิน
ก็เลยได้1อัน ที่ห้างก็เงียบมากเลยเนี่ยดูบรรยากาศในห้างกันนะคะ
มีแต่ลูกค้าใช้
ไม่มีคนเลย อันนี้อยู่ที่ร้านก็ไม่มีอะไร นั่งดูข่าวใน YouTube ไป <laughs> จะรอดหรือไม่รอดแน่แล้ว นี่นะคะ ดูบรรยากาศในห้างเงียบจริงๆ ผู้คนไม่มีเลย <laughs>
ทำได้จ้า
นั่งรอยาคูก่อน อยากกินยาคูเย็นๆ
เป็นแบบไลท์หรือว่าแบบเดิมดีคะ มีสองแบบ
3 ขวดกี่บาทอ่ะ
ถ้าแบบไลท์จะ3 ขวด 24ค่ะมันแพงกว่าบาทเดียว
อ๋อ
นะคะเนี่ย
เอา 24
เป็นสูตรน้ำตาลน้อย
เมื่อกี้เห็นเดินเดินไปแล้ว
อ๋อ
เอ๊ะ ไปแล้วมั้ง
พอดีว่านัดลูกค้าไว้อะค่ะ
24ใช่ไหม แบบใหม่มันแพงกว่าแบบเก่าเหรอ บาทเดียวเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมมันดีไง อยากรู้อีก
น้ำตาลมันน้อย
อ๋อน้ำตาลน้อย
น้ำตาลมันน้อยกว่าแล้วก็มันใช้สารแทนน้ำตาลนะคะมันก็เลยแพงกว่าบาท
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นี่สิคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
สวัสดีค่ะน้ำเปรี้ยวยาคูไหมคะ3 ขวด 21 บาทค่ะ ถ้า7 ขวด50 บาทพร้อมหมดเลย
คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ